เฮ้ย ต้องใช้ความคล่องตัวครับว้าบนี่
ไปลำมั่งไปเดี๋ยวลอย
เฮ้ยเฮ้ย ตายซะ
เอาไม่มึงไม่เตะอ่ะ
เอาน้องนุ่นตังล่วงหนู
กองยาวใบนี้น้องจะตีคงแบกไม่ไหว พี่แบกให้ไหมขวัญใจจะเป็นคนตี
โอ้ยดีจังเลยเอ้าพี่เอ้ยมันช่างยอดดี แบกให้ดีนะพี่น้องจะตีเพิกมองอ้าวจับพี่ดีนะพี่
ตีสักทีสิน้อง
โอ้ ยแบกให้ดีนะพี่นะ
ตีสักทีสิน้องอลัมลอกกอง
โอ้ ยแบกให้ดีพี่
เอาแล้ว เฮ้ยต้องใช้ความคล่องตัวครับว้าบนี่
ไปลำมั่งไปเดี๋ยวลอย
เฮ้ยเฮ้ย ตายซะ
เอาไม่มึงไม่เตะอ่ะ
เอาน้องนุ่นตังล่วงหนู
ของใคร
ตังของกู ของกู เฮียเขาให้กูมาอีขโมย แล้วมึงเคลียร์ก่อนแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่เตะกูอ่ะ
โอ้เตะแล้วมันหลบได้อะดิ
มันฉลาดกับกูซะอีก
เออถ้าถีบไปมันจะโดนไง
มึงอะไม่ได้เป็นไรหรอกมึงอะกวนต้นตีน
ทำไม
มึงรู้ตัวไหม
อย่ามาที่เรื่องกับกูแล้วกูไม่อยากคุยกับมึงเลยไอ้หน้าหมา ไปเสีย
ฉันรักเธอ
มึงไม่รักกูได้ยังไงรูปแรกอย่างกับจิ้งเหลนดง
จิ้งเหลนแล้วเป็นยังไงจิ้งเหลนก็มีหัวใจอะ รักเธอ
มึงเข้าป่าไปไป
มาคุยกัน
อย่ามาจับกูนะไอ้สกปรก
นะ
ไม่
ฉันรักเธอ
กูตบเลย
อุ้ยเป็นไรวะ อุ้ยทำไมคันนะ อุ้ย
ดีแล้วล่ะที่มันคันน่ะดีแล้วหนูไม่ชอบมันน่ะ เพราะว่า ถ้ามันไม่คันนะมันก็จะเป็นเนื้อของหนูได้ถ้ามันคัน
คันนะ
โอ้โห
โอ้โห
อะไร
มึงตกจริงนั่นน่ะ
ไม่จริงไม่จริง
จริง
ไม่จริง
นี่มึงเหม็นเค็ม
ไม่จับปลาหมึกมา
ไม่เชื่อจริงนะ
กูไม่ได้
ไม่ใช่
จับปลาหมึกมา
มึงอย่าสกปรกนะไอเบลเขาไลฟ์สดอยู่หน้ามึงอะ
ไม่ได้เรื่องจริง
อ่ะมึงดมนิ้วมึงที่ มึงลองดมที่
ของกูกูไม่รังเกียจอยู่แล้ว ของกูมันคือของกู หันหน้ามาคุยกันอุ้ยคันนะ
สาม
มาไว
เอา เฮ้ ส่วนนางแองจี้ก็เดินทาง